ของยาอีก นี่ครับพี่น้องตัวที่สองเฮา โตกับซ้ำๆกันเลยครับรุ่นเดียวกัน สองโตนี่น่ากันน่าสิได้โลแล้วครับปลา เอาไหม สวัสดีครับผมหนึ่งอีสานลั่วครับสวัสดีพี่น้องป่องปลายสุผู้ทุกคนครับแล้วก็สวัสดี น้าๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาตกปลาน้ำด้วยครับกับพบกับผมมื้อนี้กับพามา ตกปลาคือเก่า อันเอากบยางมาล่องกบยางที่เฮ็ดเอาเองนะพี่น้อง เฮ็ดกบยางมาตกเอาเอง ไปซื้อเขามันแพงครับเลยเฮ็ดมาตกเอาเอง มาเศร้าวังหันนี่ครับก็ล่องตีเบิ่งก็ได้เป็นปลาข้อนะครับ เนี่ยพี่น้องใส่งามๆอยู่ครับ โอ้ยดิน แห้งดีเลย นี่ครับพี่น้องใส่ไงครับ กบยางตัวไล่ๆตัวบ่บ้านนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง กินเข้าไป บักเลิกดึงบัด <laughs> ที่เอาเหยื่อออกได้อะไรปุ๊ เหยื่อผมก็ได้มาตัวเดียวเลยครับ โอ้ตายห่าล่ะ ก็มาถึงกับบ่ท่านได้ เฮ็ดอีหยังเลยบ่มาลองตีเมืองนี่ก่อน 2-3 เที่ยถืกซ้ำบัดนี้ กินกับกินเลิกซ้ำไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับสิได้หลายบ่หลายแต่ว่ามื้อนี้ก็ ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งบ่หัวปลามันสิกินผิวหนามบ่ ไปครับไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สีผ้ามาตีน้ำแจสาหมองนี่นะครับ มันสิเป็น เพิ่นเอิ่นเอียงแล้วลอยน้ำอยู่ เป็นคล้ายๆหญ้านี่เด้อครับลอยน้ำอยู่นี่ ปลาก็สิซุ่มอยู่หม่องนี่หลายอยู่ครับ หาเลาะตีน้ำแจงสิครับปลาคอมันอยู่ดีครับ ปลาครับเดี๋ยวเราไปล่องเบิ่งครับ สิมีปลาหลายปานไหนหม่องนี่ ครับ ปลาหลุด อีกแล้ว โอ้โตมันหน่อยครับพี่น้อง โตหน่อยแห้งหลายกัดเขาบ่ เหี่ยวบ่เข้าปากมัน เดี๋ยวต้องขยับไปอีกครับตีบ่หอดฟังครับเดี๋ยวขยับเข้าไปในอีกจักหน่อย มีกัดอยู่นะครับว่าหันกับหลุดไปโตน้อยๆนะครับโตประมาณ2 นิ้วบ่ปลาคอ มันน้อยหลายกับ มันกินเหยื่อเขาบ่เต็มปากมันก็สิเฮ็ดให้ หลุดได้ครับ มันต้องโตใหญ่เพราะซ้ำหนึ่งแหละครับ เจ้าสิอยู่เบ็ดดีครับ โอ้ ดึงครับ อยู่ ของงาอีก โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นปลาคอครับ นี่นะ ยังที่บอกแล้วครับขันโตมันใหญ่พอดีเหยื่อมันก็ เต็มปากครับ เดี๋ยวจะเปิดเนี่ยครับ กัดเสนียนเลยมิดข้อเลยเหรอครับเห็นว่าขันเหยื่อเขาเต็มปากมันก็สิอยู่ครับแต่ว่าขันมันตัวหน่อยแห้งมันก็สิ หลุดคือว่าครับ ตัวนี้ก็ 3-4 ขีดครับเดี๋ยวผมขอปลดใส่กระสอบก่อนครับ จะเข้าด้วยครับ อย่างหนึ่งครับพี่น้อง ปลดใส่กระสอบครับ ต้องใส่ครีมนะครับกินลงเลิกหลาย เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้องตัวที่สองเฮา โตก็ ซ้ำๆกันเลยครับรุ่นเดียวกัน สองโตนี่นะกันน่าสิได้โล่แล้วครับปลา สองโตร่วมกันในโล่เดี๋ยวเราไปลองตีมันอีกครับพี่น้อง นำมาหม่องเก่าเนี่ยครับเดี๋ยวตามรุ่นตามบึงกันต่อครับ สิมีแต้มอีกบ่ แต่ว่าเห็นปลามันอันนี้อยู่ครับ ปลามันอันนั้นตามเหยื่อหลายตัวอยู่ครับ ตามไง ครับตรงหันก็ ตอนที่แรกๆก็ตีเหยื่อลงไปผมก็เห็นว่าหน้ามันตี นะครับพี่น้องว่าหันกับทายไปเดี๋ยวจะข้าวหนึ่งพอดีว่าแบบแบตมันเหมือนได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวผมก็สิล่องตีเล่นๆไปจะข้าวครับเดี๋ยวจังไดเขาจะไปพอกันอยู่บ้านครับว่ามือนี้สิได้ปลาจะโต เดี๋ยวผมขอตีเล่นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังมานับแต้มเอาเทียเดียวครับพี่น้อง แปซิฟิก โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้มา เห็นว่าสี่โต เป็นสี่โตครับ แปลว่าโตหลังๆนี่สิเป็นโตน้อยๆ ผมก็ว่าอยู่อันนั้น อันผมไปตกปลา เป็นหยังมันคือหลุดดูแฮะ ผมก็เลยลองเปลี่ยนวิธีใหม่ ลองเบิ่ง คันปลากัดนี่ ผมก็วัดสวนขึ้นมาเลยเลยครับ มันกัดปุ๊บผมสวนปั๊บสิ บาดมันก็กระเด็นมันหลุดบนฝั่ง สิมีแต่ซุมนี่แหละครับ ซุมที่ว่ามันหลุดเพราะว่าโตมันน้อยแฮง แต่ว่าคันซุมใหญ่ๆนี่ก็คือว่าคันได้กัดเหยื่อนี่คือติดเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เอ้ย ดิด ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำหน่อยเด้อ แล้วมื้อรุ่นสิไปเฮ็ดหยังก็จั่งมาติดตามชมเบิ่งนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ